ครับ FC วันนี้บรรจงลงสวนมาสำรวจสวนใครเนี่ย
สวนผอครับวันเนี้ย
ผอเราส่ง
พอเราส่ง
วันนี้ให้คำแนะนำพี่ผอหน่อย ชี้โดชี้เดอย่างนี้เป็นไงน้ำเป็นไง
น้ำ
หางแย้เราเป็นไง
มันเยอะไปหน่อยไงเยอะไป
<laughs>
มันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่
เมื่อกี้มีแอบร่วงสักอันหนึ่งใช่นะ
มีร่วงอยู่
เมื่อกี้เคาะไปมีร่วงสักอันหนึ่งสองอันอยู่นะ FC
มีร่วงอยู่ใช่ แต่มันก็เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นหนามเขียว แต่ว่ากิ่งนี้เราก็ไว้เต็มที่ไม่เกิน 5-6 ลูกอ่ะมันก็ยังอยู่เยอะแต่ก็อย่าให้น้ำเยอะนั่นเอง
เนาะ แกจะไว้เป็น10นะ
เป็น10มาได้อยู่ ข้างบนนี่มี ได้อยู่นะ
แบบสละชีพทีเดียวเลย
พอตัดปุ๊บใบไปไหนวะ
อ๋อแต่นี่คือแนวทางคือต้องให้พี่อเขาถอยน้ำหรือเขาเว้นวันเพิ่ม
เว้นวันก็ได้เว้นวัน40 นาที เว้น2 วันเอาได้อยู่
ประมาณเนาะ
ประมาณได้อยู่เพราะว่าใช่เพราะว่ามันที่เรียบอ่ะ
ถ้าเราดินแบบบ้านเราเนี้ยนะ ที่มันเป็นลาบนะ
ใช่ยังอุ้มน้ำได้นานอยู่2 หัวได้อยู่
สองหัว
ได้อยู่
แล้วก็40 นาทีพอ
พอได้อยู่
วันเว้น2 วัน
เว้น 2 วันได้อยู่
อ่ะ FC ก็ไปดูในเรื่องของหางแย้
ที่บ้าน ทำเป็น2 วันก็ขึ้นโตวันนี้แล้ว
บิ๊กบึ้มเลยนะ
มันเริ่มขึ้นเป็นเม็ดแล้วไง
เรานะ อ๋อ
นี่อันนี้เป็นน้องหน่อยไงน้องหน่อยจะไม่ขึ้น
นี่เขามีเยอะนะดูดิไม่ตกไม่แต่งนะสวนเนี้ยนะ
เขาไม่ได้แต่งมาเป็นปั้นๆเลย
ไม่อะไรอย่างนั้นนะอย่าไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย
เป็นปั้นเลยเนี่ยอันนี้เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
FC มาดูต้นนี้ด้วย
อันนี้เริ่มละ
ก็หางแย้ตรงนี้ ต้นนี้โอเคไหม ถ้าเป็นต้นนี้โอเคไหม
ตอนนี้ให้น้ำอะไรมันยังเปียกอยู่เนี่ยให้มาอะไร
ต้นนี้ก็ฉีดยา
นะ
วันนี้ก็ฉีดยา
ฉีดยาไป
ฉีดยาใบ
แต่ดินยังชื้นอยู่
แต่ชื้นนะ
ยังชื้นอยู่
แต่ไม่ค่อยกลางเหมือนเมื่อกี้ไหม
แต่อันเนี้ยมันคนละทรงคนละแบบนะอันนั้นคือ
มันจะดูผอมกว่าหน่อย
ช่อมันใหญ่ไง งวงมันใหญ่ ลูกก็โตๆไง
อ๋อ
มันก็เลยต่างกันนะอันนี้เล็กนะมองไง
อันนี้จะเล็กกว่าอาจจะเป็นที่ต้นเขาไม่สมบูรณ์ไหมต้นนี้
ใช่ คือ มันก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะแต่ขึ้นลูกก็โตได้นะ มันก็งวงโตตามอาหารมาก็ตามโตตามมันเลย
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวกันนะเท่าไหร่
แล้ว หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นช่อเล็กช่อใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราพัฒนาได้
ได้หมดได้หมด
อ๋อ
โตได้หมดแหละ
แล้วแบบนี้นี่แกไว้เต็มไปหมดตรงนี้เอาออกหรือยังไงอนาคต
นั้นก็ทำมันติดลูกก็ยกได้
ต้องโยงผูกเชือกไว้นะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ตำแหน่งก็ยกได้นะ3 ตีลูก5 ลูกได้ ตำแหน่งได้อยู่แล้ว
เขาจะมีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยของเขานะ
เขายังเพิ่งเริ่มไงเพิ่งเริ่ม
เขาไม่ออกก็ไม่อะไรนะสวนเนี่ยนะ
เป็นหางแย่ไง ยังไม่ออกยังไม่ขึ้นหนามเขียวไง
อ๋อ
เพิ่งเริ่มเป็นหางแย่หางเริ่มใหม่
แล้วอย่างนี้เป็นทุเรียนแฝดไหมหรือว่าไง
มันแฝดเรามันใช้ไม่ได้เราต้องออกอะ
อ๋อ
พอลามันมีลูกปุ๊บมันหนักมันฉีกเลย
อ๋อแบบนี้คือยังไงต้องออกอยู่แล้ว
ผมเนี่ย ของผมมันมีเป็นลูกกำปั้นนะผมตัดทิ้งเลย
อ๋อ
ตัดเอาไว้ลูกหนึ่ง
แบบนี้คือไม่เอา
ใช่ตัดทิ้งเอาลูกได้ลูกได้
ลูกแฝด แล้วถ้ารุ่นแบบนี้ไข่ปลาตาปูนี่เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วมันเยอะแยะไปแล้วพอแล้วไง
พอแล้วนะ
ตอนนี้จะเอาสักไร20 ลูกก็เหลือกินแล้วมันไม่มีอะไรมีแค่
เหรอ
4-5 กิ่ง
ข้างบนก็กำลังบานจบนะตอนนั้น
เพราะว่ามันเป็น ยอดด้วนนะ
นี่ FC
เขาเป็นหลุดหางแย้เลย
ลุงลังอยู่นะ
เป็นหางแย้อยู่
ส่วนเนี้ย
ต้องประคองน้ำก่อนน้ำเยอะไปจะไม่ติดเอา
เขี่ยให้มันโล่งๆไปบ้างนะ
จะไม่เดี๋ยวจะไม่ติด ลองดูเดี๋ยวมาดูผลงานสัก10 วันก็รู้เนี่ยว่ามันจะติดมากติดน้อย
อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันหมดเลยฮะ
จะเล็กกว่าต้นนู้น
ใช่ มันคนละอย่างไงช่อมันคนละอย่างกัน เหมือนว่า
อ๋อ
ช่อมาโตก้านมาโตก้านมาโตดอกก็โตลูกก็โต
มันคนละทรง
แจกคนละทรงแต่ติดโตมันเหมือนกันหมดโตหมดโตหมด
เดี๋ยวเรามาเบ่งกันตอนที่ขึ้นลูก
ใช่เดี๋ยวมันพอเริ่มโตเราก็ ใส่ปุ๋ยฉีดยา
นี่เหมือนแกก็ยังไม่ค่อยแต่งนะมันยาวไปถึงนู่นนะ
นี่ไม่เอาเราทิ้งหมดอย่างเงี้ยต้องเอาทิ้งหมดเลยเนี่ยเอาทิ้งเลยก็ได้
มันเยอะนะ
ใช่แค่นี้ก็พอแล้วกิ่งตรง
โอ้โหแล้วข้างบนดูดิไม่แต่งอะไร
เริ่มเป็นหางแย้รุ่นนี้เยอะเลย
หางแย้ หางแย้มันจะมองยากเพราะสีมันเหมือนกิ่งเลย มันไม่เหมือนตอนดอกบานนะ
แสดงว่าที่เนี่ยเขาจะเล็กเขาขึ้น บานที่หลังผมอ่ะผมเป็นมันขึ้นเป็นนิ้วก้อยแล้วอ่ะ นี่ยังไม่ขึ้นหนามเลยยังพึ่งหางแย้ไหม ต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 วันนะ7 วันอาทิตย์หนึ่งอ่ะ10 วันเนี่ยแน่นอนเลย10 วันจะรู้เลยว่ามันจะพองขึ้นหนามมันจะพองขึ้นนี่ยังอ่ะ ยังไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดต้องใช้เวลาก่อน
อ๋อตอนนี้คือยังไม่เป็นท่าทีว่าจะติดหรือไม่ติด
ใช่มันยังไม่ ออกหนามไง
แค่หมวกออกไปตอนนี้
ใช่แค่เป็นหางแย้ไหมเดี๋ยวมันต้องหดไปก่อน น้ำจะเนื้อจะพองเลยหนามจะพองขึ้น
อย่างนั้นติดแน่
รู้ว่า ขึ้นลูกแล้ว
อ๋อ
นี่ยังไม่ขึ้นลูก
สักอาทิตย์หนึ่ง
ใช่อาทิตย์ละ10 วันเนี่ยกำลังดีจะรู้เลย ถ้าเรา
ช่วงนี้เราก็ประคองน้ำ
ใช่เขาก็ฉีดอาหารทางที่ใบแล้วก็ฉีดที่เนี่ยฉีดที่ช่อนี้เลย
ระยะนี้ยังใช้ตัวบำรุงสูตรไหนอยู่
ผมก็ใช้ไอนายโทแพนอยู่ ก็
ผึ้งใส่ไหมช่วงนี้
ผึ้งน้อยโทใส่
ผึ้งเทอร์โบแคลเซียมโบรอนใส่ไหม
เป็น
สี่ตัวเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ลากยาวมาตั้งแต่ดอก จนหางแย้
ตอนทำดอกเลยแหละ
อ๋อ
ทำดอกก็เข้มข้นหน่อย ตอนนี้
แล้ว เราต้องฉีดถี่ไหม
ก็ถ้าเราจากป้อนทีก็7 วันผลก็ได้ มันขึ้นเร็ว10 วันก็ได้แต่นี่ว่าถ้าอยากให้มันเร็วก็7 วัน มันได้เร็วกว่าทันตาเห็นเลย
ก็ยังเป็นสูตรเดิมตั้งแต่ทำดอกมา
สูตรเดิมฮะสูตรเดิมคือ
จนถึงนี้เราก็ฉีดไป
เพียงแต่ลดผึ้ง1 ซองต่อน้ำ1,000 ลิตร
อ๋อจะไม่เข้มข้นเหมือนตอนเรากระตุกกระตุ้นให้มันออกนะ
ใช่ตอนนั้นก็ 5 ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรเนี่ย
ตอนนี้เหลือ I9 1 ลิตร
ใช่
เทอร์โบแพน1 ลิตร
1 ลิตร
ผึ้งเทอร์โบ1ซองแคลเซียมโบรอน
1 ซอง 1 ขวด
1 ลิตร
1 ลิตรเหมือนกัน
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ใช่น้ำ1,000 ลิตร
บำรุงดอกยาวมา
ใช่ใช่
บวกแมลงบวกอะไรก็ว่าไป
ใช่แมลงลา ต้องใส่อยู่แล้วนะเพี้ยไฟกับลาตอนเนี้ย
ครับ
ถ้าลาเข้ามาอะไรก็ร่วงหมด
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นลูกแล้วไม่เป็นไร
ต้องระวังนะ อ๋อ
ตอนยังไม่ขึ้นเนี่ยอันตรายมากสุด
ต้องดูแลให้ดีช่วงนี้
ใช่เราต้องฉีดยาลากับเพี้ยไฟ
อ๋อ
ถึงจะเอาอยู่
FC ก็ ต้องไปดูแลสวนตัวเองนะ
ใช่ฮะมันจำเป็นที่สุดน้ำค้างหนาเกิดรากเข้า ร่วงหมดทำไมฉีดเพี้ยไฟทำไมยังร่วงอยู่ถ้าคุณไม่ดูแลเรื่องยาลา
เชื้อราไปกิน
ใช่ลาเข้าก็ร่วง
บางคนน้ำมากน้ำน้อยก็ร่วงอีก
ร่วงไงมันต้องการน้ำน้อยไง แต่บางคนเขาบอกกูให้ชั่วโมงทำไมมันติดอ่ะมันก็แล้วแต่ว่าเคยกินจากไหนมา
แล้วแต่ดินห
ใช่แบบไหนมาถ้าเราเหมือนว่าถ้าดินทรายเม็ดใหญ่อ่ะเราให้น้อยมัน
รือ
ไม่พอ
ไม่พอแป๊บเดียวมันแห้ง
มันแห้งเร็ว เพราะตอนกลางวันอากาศร้อนเนี่ยมันก็เลยแห้งเร็วทำให้ พืชไม่พอน้ำมันขายน้ำด้วยดูดด้วยไม่พอไงมันก็เลยจะ
ครับ
มันง่ายๆแต่ว่าตอนบ่ายลองจับดูเลยว่ามันนิ่มไหม ถ้านิ่มกว่าน้ำน้อยอ่ะถ้ามันตั้งขี้เดียวขี้เดียวคือเยอะไป
ถ้ามันเริ่มกลางตั้งแต่4 โมงมันกลางไม่หยุดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ กลางอ่ะถือว่าเยอะไป
แบบคล้ายๆอย่างนี้นะ
ใช่มันกลางไปไง
อันนี้ออกกลางๆหน่อยนะ
กลางไปกลางไปจะอย่างนี้ธรรมดาของมันนะธรรมดาของเขาเลยเนี่ยธรรมดา
เลยโรยๆอย่างเงี้ยโอเคสวยนะ
ใช่ธรรมดาถ้ากลางมากไปเหมือนเราให้น้ำมากดอกกลางเกินเนี่ยแต่ไม่ค่อยติด
นี่ฝั่งนี้ แบบเนี้ยโรยๆดีนะ
ใช่ฮะอย่างเงี้ย
ทิ้งตัวหน่อย
ได้อยู่
เนี่ยพวกเนี้ย อ๋อ
นี่ยังใช้เวลาอีกหลายวันอ่ะพอจะรู้เลยว่าขึ้นอ่ะยังไม่มีเม็ดยังไม่ทัง
ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
ใช่
อีกสักต้นหนึ่ง FC อ่ะเราพูดถึงในเรื่องของหางแย้ก่อนเนาะการให้น้ำ
ใช่
อันนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู่
ทรงนี้มันจะทิ้งๆหน่อยนะเห็นไหม
ใช่ฮะได้อยู่
นี่ทิ้งๆนะ
ได้อยู่ เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมากขึ้นน้อยไง
ลวงบ้างอะไรบ้างปกติไหม
ปกติของเขาว่าถ้าเราเหมือนเราผสมเกสรหรือว่าเราช่วยปัดดอก เราให้น้ำ พ่นยา เหมือนกันเนี่ยเราช่วยเขาไม่ร่วงอ่ะเราต้องมีหลายตัวรวมกันอ่ะเหมือนอ่ะน้ำด้วย
วิธีการจัดการด้วย
ใช่ตัวหลายอย่างรวมกันไม่ใช่ว่า คุณจะผสมปัดดอกอย่างเดียวติดดีมันไม่ใช่ไง
สวนอื่นอาจจะมีแต่สวนนี้ไม่มีนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ป่งไม่ปัดไม่แต่งอะไร
แต่ คือ
<laughs> มีเวลาให้น้ำก็ดีแล้วบอก
การปัดอ่ะมัน ไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่ปัดก็ติดดีไหมเดี๋ยวนี้ก็ ช่วยเขาหน่อยอะไรที่ว่ามันเราคิดว่าดีแล้วก็ต้องช่วยกันทำอ่ะมัน
เรามีเวลาเราก็ทำไป
เพราะมันปีละหนไงแล้วมัน
เราเอาให้ดีนะ
ใช่
ให้เต็มที่ ฉะนั้นเรื่องน้ำสำคัญ
สำคัญที่สุดเรื่องน้ำ
ในช่วงนี้เรื่องบานมาจนถึงหางแย้ว่าจะติดเป็นลูกหรือเปล่า
ใช่
ส่วนการให้น้ำก็ให้ดูสภาพดินตัว
ใช่เป็นหลักเลย
ในแต่ละแปลงเราด้วย
ใช่แต่ละแปลงเป็นหลักเลยว่าของคุณดินอะไรไง คุณปั้นโคกไหมแล้วคุณที่เรียบ ต้องใช้อัตราการให้น้ำหัวเวียง น้ำมามาก
ครับ
มันก็ไปเร็วอีกสมมติว่าเราเป็นโคกเป็นเนินเป็นเชิงเขาเนี่ย น้ำมาเร็วไหลลงเกลี้ยง มันซึมไม่ทัน
ถ้าอย่างแปลงนี้เลยสภาพที่ FC เห็นตอนนี้แนะนำให้น้ำแบบไหนนะอีกทีนึง
อันนี้ก็ 40 นาทีได้เพราะว่ามันเป็นที่เรียบไง
เป็นที่ราบเรียบ
ใช่
40 นาที
ได้อยู่เป็น2 วัน
วันเว้น2 วัน
เป็น 2 วันได้อยู่
แต่เนื้อก็ไปมีทรายหน่อยๆ
ใช่ทรายบนดินเขาเรียกทรายบนดินทรายละเอียด
FC ทรายดินปนทรายทรายปนดิน
ใช่ ใช่เป็นทรายละเอียดไงมันไม่ใช่ทรายหยาบ
มันจะไม่เห็นเม็ดทรายใหญ่มาก
ใช่แต่ทรายหยาบมันจะหมุนเราขุดขึ้นมาเนี่ยทรายเม็ดใหญ่มันจะลงเร็ว
ก็ฝาก FC ไว้ช่วงสำคัญก็คือช่วงดอกบานจนถึงหางแย้
ใช่
ควบคุมน้ำให้ดีฉีดยาฉีดมาลงแมลงเชื้อราก็สำคัญ
สำคัญสำคัญ
นะครับอย่าประมาทในช่วงนี้จนกว่ามันจะติดเป็นลูกแล้ว
ใช่ให้มันขึ้นลูกก่อนมันก็ยังดีฝ่ากับที่ว่ากำกึ่ง ติดแต่ไม่ติดอย่างเงี้ยมันอันตรายกว่าถ้าเป็นลูกก่อกำปั้นหมองนมเนี่ยมันถึงยังไงมันก็จะดีอ่ะ
ดีกว่า
ไม่มีอะไรกินคือเพี้ยไฟก็กินไม่ได้นอกจากหนอน
หนอนอย่างเดียว
หนอนอย่างเดียว
ฉะนั้นช่วงที่เขาเรียกว่าจุดสำคัญเลย
ใช่
นะช่วงดอกบานเป็นหางแย้เนี่ย FC
ใช่การขึ้นลูกนี่แหละสำคัญที่สุด
นะครับการฉีดบำรุงการดูแลเรื่อง
ใช่ให้อาหารเขาไงป้อนอาหารจากทางลูกเขาทางใบทางลูกเนี่ยก็ต้องฉีดตลอดไง7
ทางใบ
วัน 10 วันแล้วแต่ว่าเขาจะฉีดได้หมด
นะครับ การให้น้ำก็สำคัญ
สำคัญ
ทุกอย่างมันต้อง แมทกันนะ
เหมือนกันฮะคือ ยิ่งลมแรงๆอ่ะเราก็ต้องอาจจะต้องเพิ่มน้ำขึ้นแล้วแต่ว่าณนั้นเวลานั้นมันเป็นแบบไหนอากาศเป็นไงคุณต้องดูด้วย
ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกสัก15 วัน
เนี่ยมา15 วันจะขึ้นลูกแล้ว15วัน
ขึ้นไหม ร่วงไหม หรือยังไง
จะดูว่ามันจะเหลือมากเหลือน้อย
เหลือมากเหลือน้อยเพราะอากาศแน่นอนไม่แน่นอนเลยช่วงนี้
ไม่นอนเดี๋ยวว่าอีก
นะ
3-4 วันลมจะแรงอ่ะ
FC แล้วมาติดตามแปลงพี่พออีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ15 วันรอยขึ้นลูกก่อนโอเคนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ